ในประเทศไทยส่งไป ก็ได้ว่ามาว่าจะกว่าจะส่งมื้อนี้ล่ะ
โอ้บ่เห็นหน้าหลวงพี่ผมมากปานใดเลย
เอออย่าอย่าอย่าเห็นเถอะ
เปิดหน้าคนดัง
มันบ่ได้ มันสิยาก
เปลี่ยนศาสตร์ทั้งนั้นย่านคิวอยู่เด้
ย่านอยู่เปลี่ยนหมองระบาด
อย่
หันไปหาปู
ตำพัวพัวตรงๆเลยนะ
อืม
คือนั่นเหมือนน้ำมันเถอะเนาะซึ่งตัดหญ้า
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
มาตามแนวทาง ตำลาวเหมือนเดิม
ตำลาว
ตำลาวรสเด็ด
ตำลาวรสเด็ด
ตำลาวรสเด็ดเลย
ตำลาวใส่กุ้ง
ใส่ปู
เด็ดคักแม่นบ่ครับ
ใส่ปูพร้อมใส่ปลาร้าน้ำ
เหมือนเดิม
แซ่บ ใส่มะกอก
ได้มะกอกพร้อม
โอ้โห ผักมันนั่ง
เดี๋ยวสูตรครกแตก
หาผักมาใส่กินกับปะเด เบิดเท่านั้น
สูตรครกแตกก็ได้
อืม
หาถามหลวงพี่ไปเลยเด้อมีจังไง วันที่สิบเอ็ดนี่เนาะ
สิบเอ็ดเด้อมื้อนี้เด้อสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
วันจันทร์นี่เนาะ
หลวงพี่เป็นผู้อ่านให้เนี่ยค่ะ
วันอ้าวกลมบ่ได้เด้อปัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสูงเดี๋ยวสูงสูง นี่เฝ้า ทำยินพอก ก็จะแม่นเปลี่ยนนี่คนนี่แหม
ถือแล้วหลวงพี่
ถือคักแล้วล่ะเต็มเลย
หลวงพี่
ตามสามโตโตกันพวกมื้อนี้
แอนก่อนแอนก่อน
ยังคอแล้วก่อนเฮาเฮาอยู่ให้คอแล้วก่อน
บอกเพื่อนเห็น
จอนที่จอน
เราจะเกิน
พักจักแป๊บเดียว
พักแป๊บเดียวแป๊บเดียว
สิบนาทีสิบนาที
ได้เขาเข็ม
สิบนาที พักสิบนาทีเดียว นั่ง
พักน้อยพักน้อย
แนวทางตำเล่าเป็นแนวทางฝันบ่ครับแนวใดครับ
ตำลาวนี่มันคำนวณคำนวณ
จุดคำนวณ
แม่นแต่ว่าแต่ว่ารัฐบาลฝันแท้ละเมื่อคืนฝันคัก
แต่ว่าเอาตำลาวก่อน
เอาเดี๋ยวตำลาวก่อนอันนั้นอันนั้นไปช็อตเด็ด ช็อตเด็ดเนาะ
ค่ะคุณพ่อ
เอาเอาดีก่อนตำลาวเดี๋ยวก่อน ลาวเดี๋ยวกันติเข้าอยู่ดอก
มั่นใจบ่ครับ
เมื่อวานมีโยมมามาสั่นเราซื้อไปร้อยตัวแล้ว
โอ้ ซื้อไว้เป็นร้อยแล้ว
ร้อยตัว
โอ้
แปดสองสองแปดแต่ว่ามันมันมันเข้าตัวร่องอยู่แต่ว่ามันนั่นแล้วจะมาสั้นหน่อยได้เลขแปดแล้วเสร็จแล้วก็ได้เลขสอง
โอ้มา
เสียงเสียงกันซี่
เลขแปดตกบุกลงมาก็ได้ตัวเดียวแต่ขออีกตัวได้เลขสองบุกลงมา เราเลยกลับไปซื้อเลยร้อยคูณร้อยร้อยตัวนี่วนเป็นร้อยบาทที่
ครับ
เงินแสน
ขอบคุณครับ
ออกมากกับแสนหนึ่งไปเดียว
โอ้
เรานำจะจังเลยแล้ววะ
เรียกวินตัวได้ครับ
เลขวินเอาสามกับเก้า โอ้
วิน
วินวินเนาะอันนั้นอันรูดเก้าเจ็ดสามแปด เก้าเจ็ดสามแปดสองแถมสองกันตัวหนึ่งตัวตัวสอง
เก้า
เก้าเจ็ด สามแปด
สามแปด
สอง
สาม
สอง
สามแปดสอง
วิ่ง
วิ่งสามกับเก้า วิ่งสามกับเก้า
วิ่ง
สามกับเก้า
สาม
สามกับเก้า
จับคู่
จับคู่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสามเจ็ด เก้าเจ็ด
สามเจ็ด
เก้าเจ็ดสามเจ็ด แล้วก็สามแปด
สามแปดนี่จะคู่ค่ะ
มีหกคู่ อันนี้ชุดเด่นได้เนี่ยสามตัวเด่น
ค่ะ
เด่นสามตัวชุดรองมันจะมีสองสองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ด
สองเจ็ดสองแปด
สองแปด
แล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็แปดเจ็ด
หมดที่แปดเจ็ด สามตัวบัตรสามตัวในเก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดแปดสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เออแปดสามเจ็ด
แปด สามเจ็ด
แล้วก็สองสามเจ็ด
สอง
สามเจ็ด
เจ็ด
สรุปแล้วเด่นสามเจ็ดนี่แหละ
มีเท่านี้เห็นบ่หลวงพี่
หมด หมดแล้วแต่ว่าตัวเด่นเนี่ยเอาเอาสองตัวลดเลขสามตัวเก้าสามเจ็ดกับแปดสามเจ็ดนี่แหละ
ศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ด
ตัวเด่นที่เก้าสามเออสองสามเจ็ดนั่น
สองสามเจ็ดกับเก้าสามเจ็ดบ่ค่ะ
เอ่อเก้าสามเจ็ดสองสามเจ็ดแล้วก็แปดสามเจ็ดอยู่น้ำกันนี่แหละ แต่ว่าให้เด่นที่เก้าสามเจ็ดกับแปดสามเจ็ด เด่นเก้าสามเจ็ดเออ
เก้าสามเจ็ดแปดสามเจ็ดบ่สามตัว
เจ็ดแปดสามเจ็ดตัวเด่นคือ
วิ่งนี่เด่นสามบ่ค่ะ
เด่นทั้งสามทั้งเก่านี่แหละ
เด่นเท่ากัน
เด่นเท่ากันรถ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์มาทอกัน
สองตัวตัวใดหลวงพี่เน้น
คันเน้นลีมันมันสาม คิดว่า สามอาจจะไม่อีก
ๆโอ้พูดถึงเลขวิ่งมันบ่ครับ
เลขวิ่งเออแต่ว่าจับคู่สามเจ็ดสามเจ็ดเด่นสุด
ตัวเน้นสามเจ็ด
สุด
เออสามเจ็ดเด่นสุดกับเก้าเจ็ดเอาเอาสองตัวฟ้าสามเจ็ดกับเก้าเจ็ดนี่แหละ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด โอเคโอเค
หลวงพี่มั่นใจเจ้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว่างหันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ถืออยู่ว่างหันแต่มันถือหกตัว <laughs> สิบสองไปออกไปออกตนานไปสิบสอง
ครับ
ไปออกอุบลหมดเว้ย
มือนี่มั่นใจเท่าไรครับมือนี่
เอาร้อยหนึ่งที่เก้าละบัดนี้บัดนี้มันสิมาไทยแล้วละที่บัดนี้มาทั้งเฮาแล้วล่ะ
ผมมันออกอุดรเนี่ย
ให้มันออกอุดรมาเดี๋ยวมันหันไปอุบลไหมนี่แหม บอกสิบสองก็ได้ไปอุบลหมดเลยนี่แหม <laughs> บ้านนี้บ้านนี้กัน สามเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนี่ย เอาบ้านบ้านเฮาอุดร อุดรหนองคาย อยู่บ้านเฮาเด้อบัด ปูอย่าไปง่ายผิดหมองเด้อปูเด้อเอามาไว้ท้ายๆ <laughs> อย่าไปไว้ทั้งหัว <laughs> เราไปไว้ข้างหน้าด้วยว่างั้น
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เลขวินนั่นจับเอาเองก็ได้เด้อครับ จับเอาเองก็ได้นะครับ
อืม
เก้าเจ็ด สามแปดสองนะครับ ให้เราไปวินเอาเอง
อ่าเล่นเองเออเบิ่งเอามักตัวใด
ก็ได้ ครับ
เรียกเอาก็ได้อืมมีอยู่หกคู่เดียวละ
มักตัวใดชอบตัวใดก็ไปเลือกเอาโลด
อืม
เก้าเจ็ด สามแปดสอง
เอาเอา
เลขวินนะครับ
ได้เบิก
เลขวิ่งก็มีสามกับเก้าเด่นไปที่สาม
เก้าเจ็ดสามเจ็ดถูกต้องแล้ว
ครับ จับคู่จับคู่ไปเด่นไปที่เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับสามเจ็ดอืมสามตัวก็เก้าสามเจ็ดแปดสามเจ็ด
สามเจ็ด ครับ
อืม
แต่ว่าเลขหลวงพี่มีอยู่หกหางมื้อนี้จับมาให้หกหาง
มีหกหาง
แต่ว่าถ้าที่จับใส่วินมันต้องมีหลายตัวก็นี่เนาะ
อืมแม่น
มันจับหมดแต่ว่านี่หลวงพี่บ่ได้จับมาหมดนะครับ
หลวงพี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์กว่าครับ
เพราะว่า
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ผู้ที่ประจับผิดออกไปนี่
งบน้อยทุนน้อยตัวใดกว่าครับ
เก้าเจ็ด สามเจ็ด
สามตัวเลยครับ
สามตัวเก้าสามเจ็ดลด อืม เด่นที่สุดเลยเก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดติ
เก้าสามเจ็ดเด่น
อ่ะ ตกใส่เอามาให้หลวงพี่ถือให้จักหน่อยนะ
นะมามามา
เป็นพรีเซนเตอร์
จับให้
อ่าพรีเซนเตอร์
แล้ว
สิล็อก
อ่าอืม
เรา
ไว้สิล็อกไว้ให้
อืมอืมหลวงพี่เพิ่นสิล็อกไว้ดอก
เราขั้นแขวแล้ว
ล็อกไว้ล็อกไว้ใส่ครกเลย ตำเผ็ดๆเลย
คันแก้วแล้วคันแก้วแล้ว
ใส่ประกอบพร้อมบ่ครับ
อืมเอามาพริกรดครบอายุหลวงตารด อายุเท่าไหร่หลวงตาแปดสิบ
ล้นโคกคุณ
เราของของเจ้าเนี่ยเจ็ดเท่าไหร่แปดสิบเจ็ดปากโป่เลยหลวงตากินข้าวเดียว เพียดไร
พี่น้อง
อืม
เออโอเคโอเคครับ
เอา
อ่า
เก้าเจ็ดสามเจ็ด
นิด
และสามแปด
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับอันนี้ชุดของหลวงพี่แขกนะครับ
ตัวรองสองเจ็ดสองแปดแปดเจ็ดสามตัวเก้าสามเจ็ดแปดสามเจ็ดและสองสามเจ็ด
อืม ตามแซ่บๆเด้อปูเด้อมื้อเดี๋ยววันจันทร์เปิด มื้อนี้มื้อเปิด
เปิดโชคเปิดโชค
พี่น้องแนวทางหลวงพี่แขกนะครับนำไปพิจารณา
อืม ปูเราไป ตำเอารถตำยุคุณกองสลากก็เจ้าคุณ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ
เออ อาเฮ็ดมาทางนี้
นี่แหละครับ
โอเค
อืมเอาไว้ทั้งนี้แหละพี่น้องอ่าอ่าหลวงพี่เอาตรงๆเลยเอาหมุนตรงๆ
อืม อ่าตรงไป
เพิ่นบอกว่าตรงๆเอาเอา
อืม
ตรงเลยครับพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับ
อืม
หนึ่งสองสามแคปหน้าจอโอเคครับ
อ่า